สามสามดอกนี้วายมาเฮ้ย อะไรครับเนี่ยโอ้ยมาเฉยฮะโอ้โหร้อยสี่สิบวายอยู่ดอกนี้ถุงทองมาเต็มกระด้านครับผมเฮ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกอีกแล้วครับดอกคำเตือนวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและไม่ได้คาดหวังใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นดูฮาๆเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ชอบก็กดไลค์และกดติดตาม ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในเอาวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Way of the Kirin นะฮะหรือว่าวิถีแห่งกิเลนนั่นเองนะครับผม มาเข้าเกมกันเลยดีกว่าฮะ อ่ะก่อนจะไปเล่นก็มาดูรายละเอียดของเกมกันก่อนนะครับอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ scatter นะฮะสัญลักษณ์ตัว Y ตัวแพงก็จะมีกบทองเรือใบไหผักถุงทองพวงกุญแจแล้วก็ เอ เค คิว เจ สิบ ตามลงมานะฮะคุณดูนะอันนี้คือการมาของ Y ครับผมสำหรับการมาของ Y ก็จะสามารถเชื่อมตัวละครได้ทุกตัวยกเว้น scatter นะฮะสำหรับ scatter สี่ตัวขึ้นไปครับผมถึงจะได้หมุน free spin นะครับเข้าก็บวกคูณเข้าไปเลยนะครับผมอันนี้จะเป็น feature ของเกมและนี่คือลายการเข้าที่ถูกต้องจะเรียงจากซ้ายไปขวานะฮะสามช่องสามแถวขึ้นไปถึงจะถูกนะฮะอ่ะตามนี้ฮะปิดออกไปวันนี้ จัดทุนมา สามพัน นะฮะผมจะมาสยบกิเลนให้ดูฮะด้วยทุน สามพัน นะครับผมลุ้นไปด้วยกันนะ <laughs> อ่ะวันนี้ไม่มีสูตรไม่มีเทคนิคอะไรใดๆทั้งสิ้นนะลองมาวัดกันเลยนะครับขอจัด bet ห้าสิบกดมือปล่อยเลยนะฮะคุณดูนะไม่มีเทอร์โบไม่มีอะไรไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ วัดกับกิเลนฮะมาดูกันว่าผมจะสยบกิเลนหรือว่ากิเลนจะสยบผมแทนนะวันนี้ลุ้นกันฮะ <laughs> ไปฮะ โอ้โหแต่เริ่มมานี่ก็อย่างตึงเลยนะครับคุณดู อ่ะมาแล้วฮะเริ่มเห็นพวงกุญแจแล้ว โอ้ออกตึงนะครับผมวันนี้ ยังไงครับเนี่ย อือหืออย่างตึงครับผมไม่ให้เลย โอ้โหมาขยับ bet ดีกว่าฮะมาดู bet เก้าสิบนะคุณดู เมื่อวานก็มาจองก็อย่างตึงฮะคุณดูโอ้โหกว่าจะกลับมาได้นะสองสามรอบเลยนะ <laughs> วันนี้มาจัดกิเลนก็ยังแข็งอยู่นะคุณดูมามันจะแข็งแค่ไหนกันเชียวมาลุ้นกันครับผม ยังไงมาคอมโบมาแล้วอืม ไปเรื่อยๆครับผม โอ้โหอย่างตึงฮะ กิเลนวันนี้ เฮ้ย เกินไปเปล่าเนี่ย ยังไงครับเนี่ยอย่างเงียบเลยนะให้น้อยมากฮะคนดูวันนี้ สงสัยผมจะต้องโดนมันสยบแน่เลยแบบนี้ <laughs> อ่ะเหลืออยู่ สองพัน นะทุนผมมาเบ็ดร้อยหกสิบ ไหนๆก็ไหนๆลุ้นกันเลยนะ ว่ายังไง ไปเรื่อยครับผม ยังไงครับ โอ้โหเอามาเลยฮะได้เจมาสวยขอคอมโบสวยๆหน่อยโอ้โห ให้น้อยฮะคุณดู ไป bet ร้อยหกสิบแต่ให้มาเจ็ดสิบเก้าสิบเนี้ยก็ไม่ไหวนะคนดูนะ อ่า scatter ว่ายังไงตัวที่สามตัวที่สี่ขอให้ลงมาหรือเปล่าไม่ลงครับผม อ่ายังได้ลุ้นอยู่ ขอ A ลงแถวสามฮะคนดูว่าไงมาให้สวยมาได้พันห้ากลับมาแล้วฮะดอกนี้ และยังได้ลุ้นหมุนฟรีโบบะมาครับผมอืมได้แล้วได้แล้ว หมุน free spin นะสี่ scatter สี่ตัวลงมาครับผมมาลุ้นกันว่าจะได้กี่รอบกี่หมุนนะฮะ ยังไงฮะ มาหรือเปล่า โอ้โห ให้มาได้หกรอบคูณสี่ครับลุ้นกัน คูณเยอะนะฮะวันนี้ อ่ะมาสวยฮะดอกแรกมาเก็บคูณไปก่อนคูณห้าแล้วฮะเหลือห้าหมุน free spin นะครับผมนะขอสวยๆหน่อยนะวันนี้ หมุน free spin คูณให้อย่างเยอะโอ้ยพวงกุญแจมาดอกนี้ สองพันแปดร้อย สวยคูณเก้าเข้าไปแล้วอือหือไม่ต้องรอคูณเยอะครับผม ได้มา สองพันแปดร้อยแปดสิบ ครับ อ่ะพวงกุญแจปาบมาอีกดอกนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขอสวยๆหน่อยเออเคลงมาสวยลุ้นกันต่อเจว่าไงเจก็มาครับผมเจก็มามีต่อไหมวายยังอยู่ดอกนี้ขอให้มีตัวเชื่อมเออมีอยู่ฮะยังได้เก็บเก็บคูณไปเรื่อยๆก็ได้ครับผมเอามาชุดนี้ได้แล้วฮะรางวัลอะไรเอ่ยอ่ะ mega มาฮะ ห้าพันเก้าร้อย ครับผมเหลืออีกสองหมุน free spin สุดท้ายขอชุดหนักๆหนึ่งชุดพอ <laughs> ว่ายังไงมาหรือเปล่าอ้าวได้ฮะพวงกุญแจ combo มาสวยโอ้ยคูณสามสามไปแล้วฮะคุณดูคูณอย่างเยอะฮะวันนี้เอาคูณสามสามดอกนี้วายมาเฮ้ย อะไรครับเนี่ยโอ้ยมาเฉยฮะโอ้โหสามหมื่นหนึ่งครับผมดอกนี้โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกเลยนะฮะดอกนี้ super mega มาเลยสามหมื่นหกโอ้โห เรียบร้อยฮะอย่างนี้ผมไม่โดนสยบแน่นอนนะฮะอุ้ยอย่างโหดฮะอ่ะโอ้โหเป็นครั้งแรกนะผมว่าเป็นครั้งแรกนะครับผมนะผมได้คูณสี่สิบเก้าครับผม โอ้โหกิเลนอือหือคูณห้าสามเลยนะคุณดู นี่ถ้าโอ้โหรางวัล mega มา ห้าพัน นะปิดท้ายได้อย่างสวยๆนะฮะโอ้โหถ้า bet สี่ร้อยจะได้ขนาดไหนนะฮะคุณดูนะ <laughs> โอ้โหมาฮะห้าหมื่นสองอย่างสวยนะฮะมามาจัด bet สี่ร้อยกันดูแล้วกันฮะ อย่างโหดฮะเมื่อกี้อือถ้าเป็น bet สี่ร้อยมันจะได้กี่แสนนะคุณดูนะลองคูณดูนะ <laughs> มาไปต่อฮะโอ้ยมาฮะดอกนี้ bet สี่ร้อยก็เอาฮะ bet สี่ร้อยก็เอาครับผมมีต่อสวย combo ล่ะอยู่ไหน combo ก็มาครับผมผักมาสวยเก้าร้อยหกสิบไหวอยู่ดอกนี้เออได้ K กับ A มาฮะหกร้อยแปดสิบยังได้ต่อฮะ J ก็ลง Y อยู่ดอกนี้เชื่อมผักมาสวยๆฮะโอเคอยู่ฮะอืมมาชุดนี้เอาเรื่องอยู่ฮะ bet สี่ร้อยเอาเรื่องอยู่นะครับผมนะ โอ้ได้มาครึ่งแสนนะฮะเมื่อกี้ bet ร้อยหกสิบฮะเกินครึ่งไปเลยนะฮะตอนนี้มาห้าหมื่นหกนะฮะมา ขอตัดเศษแล้วกันนะฮะคุณดูนะไปเรื่อยๆครับขอตัดเศษไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ห้าห้าฮะ ขอถ้ามันลดเหลืออยู่ห้าหมื่นผมหยุดฮะคุณดูนะลดเหลือห้าหมื่นหยุดนะฮะเลยขึ้นไปไม่เอาครับผม <laughs> มาลุ้นกันฮะจะเป็นยังไงฮะ มาขออีกสักดอกได้ไหมฮะขอตบกิเลนอีกสักดอกได้ไหมว่ายังไงดอกนี้พวงกุญแจมาสวยมาผัก combo มาสวยๆครับ K ลงดอกนี้ K กับ J มาแปดร้อยสี่สิบไหวอยู่ดอกนี้ถุงทองมาเต็มกระด้านครับผมเฮ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกอีกแล้วครับดอกนี้ super mega มาเลยนะสี่หมื่นสี่พันหกร้อยหวานเจี๊ยบไปเลยนะครับผมโอ้โห สุดยอดนะกิเลนวันนี้ครับผมโอ้โห ตบกิเลนสยบกิเลนได้นะเกือบแสนครับผมมาขอพอแล้วกันนะฮะไม่ไปต่อแล้วครับผมก็ไม่แนะนำให้ใครทำตามหรือเล่นตามนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ